สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ เป็นวิชาพระพุทธศาสนา หน่วยการเรียนรู้ที่สามเหมือนเดิมค่ะ เรื่องของพระไตรปิฎกและหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนาตอนนี้เป็นตอนที่สามในชั่วโมงที่แล้วที่คุณครูส่งไป อันนั้นเป็นตอนที่สองนะคะ คุณครูต้องขอโทษด้วยคุณครูเขียนผิดนะคะ แต่อ่าแต่ว่าเนื้อหามันต่อเนื่องก็ไม่มีปัญหานะคะ เด็กๆอ่ะเด็กๆมาดูสำหรับชั่วโมงนี้คุณครูสอนเรื่องอะไรนะคะ เรามาต่อเนื่องจาก คลิปที่สองของหน่วยการเรียนรู้ที่สามกันค่ะ เรื่องของการทำความดีค่ะ การทำความดีเนี่ย หมายถึงการปฏิบัติตนที่ถูกต้องเหมาะสมเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่าง สงบสุข หลักธรรมที่ส่งเสริมการทำความดีได้แก่เบญจธรรม สติสัมปชัญญะ สังขาวัตถุสี่ คารวาสธรรมสี่ อัฏฐะสาม กตัญญูกตเวที ต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อมค่ะ การทำความดีเด็กๆเป็นยังไงคะอาอาจจะทำบุญตักบาตรก็ได้นะคะ มีการแบ่งปันนะคะ ซื้อของหรือนำของมาตักบาตรนะคะ หรือเอ่อ อาจจะเรื่องของการทำความดี เรื่องของการเก็บเงินได้ แล้วก็ ส่งมอบคืนเจ้าของ นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องของที่เด็กๆทำความดีนะคะ อ่ะเด็กๆมาดูเรื่องของโอวาทสาม โอวาทสามคือหลักคำสอนสำคัญเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนามีสามประการ ได้แก่ หนึ่ง การไม่ทำชั่วหมายถึง งดเว้นการกระทำในสิ่งที่ไม่ดีไม่ถูกต้องทั้งทางกาย วาจาใจ หลักธรรมที่เกี่ยวกับ การไม่ทำความชั่วมีดังนี้ เบญจศีลก็คือการถือศีลห้าข้อนั่นเอง เด็กๆนะคะ แล้วก็บุคคลทั่วไปเนี่ยก็ต้องยึดหลักในการปฏิบัติศีลห้าข้อค่ะ ศีลห้าข้อมีอะไรบ้าง หนึ่ง ไม่ฆ่าสัตว์หรือเบียดเบียนชีวิตของสัตว์นั่นเองนะคะ สอง ไม่ลักขโมยสิ่งของของผู้อื่น เช่น เอ่อ ลักขโมยดินสอ เอ่อ แล้วก็ เอ่อ ลักขโมย เอ่อ อื่นๆอีก นะคะ ไม่ประพฤติปฏิบัติในกามหรือล่วงละเมิดสิ่งที่อยู่นะคะ ต่อไป สี่ ไม่พูดจาโกหก ห้า ไม่ดื่มสุราและเสพยาเสพติดให้โทษนะคะ โอเค ต่อไปค่ะ อ่า นี่คือหนึ่ง อันนี้ที่ อ่า คุณครูไม่ได้กดลูกศรชี้นักเรียนดูนะคะ ว่ามีทั้งหมด ห้าข้อนะคะ ต่อไปค่ะ อ่า อ่า ต่อไปนะคะ เบญจธรรมค่ะ คือ ข้อธรรมหรือการทำความดีที่ควรปฏิบัติมีห้าประการ เพื่อการอยู่ร่วมกัน อย่างสงบสุขได้แก่ เบญจธรรมมีห้าข้อก็คือ หนึ่ง มีความเม